สวัสดีครับ มาพบกับช่อง GSP and Mac กันเช่นเคยนะครับ โลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมจำพวกหนึ่งอาศัยอยู่ทั้งในทะเล น้ำจืดและน้ำกร่อยมีรูปร่างคล้ายปลาคือมีครีบมีหางแต่โลมาไม่ใช่ปลาเพราะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่มีรกจัดอยู่ในอันดับออทิเดคเทเลในอันดับฐานวาฬและโลมาซิเทชีอาซึ่งประกอบไปด้วยวาฬและโลมา ซึ่งโลมาจะมีขนาดเล็กกว่าวาฬมาก และจัดอยู่ในกลุ่มวาฬมีฟันโอดอนทซีทีเท่านั้น โลมาเป็นสัตว์ที่รับรู้กันเป็นอย่างดีว่า เฉลียวฉลาดมีความเป็นมิตรกับมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะช่วยชีวิตมนุษย์เมื่อยามเรือแตกจนกลายเป็นตำนานหรือเรื่องเล่าขานทั่วไป มีอุปนิสัยอยู่รวมกันเป็นฝูงบางฝูงอาจมีจำนวนมากถึงหลักพันถึงหลายพันตัวว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็วรวมถึงสามารถกระโดดหมุนตัวขึ้นเหนือน้ำได้ชอบว่ายน้ำขนาบข้างหรือว่ายแข่งไปกับเรือ โลมาอาศัยอยู่กระจัดกระจายทั่วไป ในมหาสมุทรโดยทั่วไปลักษณะของโลมาที่เป็นที่รู้จักกันดีคือมีรูปร่างเพรียวยาวคล้ายตอร์ปิโดหรือกระสวยส่วนใหญ่มีปลายปากยื่นแหลมแต่ก็มีบางชนิดที่มีส่วนหัวกลมมนคล้ายแตงโมหรือบาตรพระมีหางแบนในแนวนอนไม่ใช่แนวตั้งเหมือนปลาเพื่อช่วยในการพุ้ยน้ำในแนวขึ้นลงไม่มีขนปกคลุมลำตัวไม่มีเกล็ดรวมทั้งไม่มีเมือกด้วย